จ๊เอ๋เอาอีกแล้วเรายังไม่เข็ดว้ายแต่แล้วดูน้องคนนั้นก่อน
เขาเนี่ยจะไปยืนหน้าตลาดเป็นพัก
เห็นเปล่าน้องโป๊ะไม่เอาไม่เอาสิบแปดบวกไม่ได้ค่ะ ก็ตะกี้ต่อมาต่อจากตะกี้เลยดีกว่านะคะเราเต้น Gangnam เราเต้นไม่หมดอ่ะ
ไม่เหมือนตรงรถไฟเลย
เราอายอ่ะดูแบบมีน้องกลุ่มนั้นมองแล้วแม่ลูกกลุ่มนี้เราก็เขินนะคะแต่ว่าเราจะพยายามเต้นให้ได้สักสักกระจึงหนึ่งก็ยังดี เริ่มแล้วนะ นับหน่อย
ฉันเทคเดียวจองฉันข้องใจ
นับให้หน่อยนับให้หน่อย
ห้าสี่สามสอง
เดี๋ยว เล่นตัวเองมากอะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
อายอะเต้นไม่รอดสักทีอะทำไมมันรู้สึกอายอย่างงี้ก็ไม่รู้อะ
ปกติไม่เห็นอายนะตัว
ก็คนมองเยอะอยู่หน้ากล้องด้วยอะเดี๋ยวไปลงโซเชียลอีกไม่รู้จะ ยูทูบ หรือ เฟซบุ๊ก
ดูนะคะน้องกลุ่มนั้นมองค่ะนี่ อุ้ยอุ้ยไหน
ไม่หันอะ
ไม่หันไม่เป็นไร
อายอะเขินอะ ช็อกโกแลตเต้นให้ดูมั่ง ห้าหกเจ็ดแปดเอ้าอบปะ Gangnam Stlye อบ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 ปะ Gangnam Stlye อบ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  เฮ้ยเวอร์ชันนี้เจ๋งกว่าเวอร์ชันเราอีกก็ เฮ้ยเก๋ๆอะลุงนี้เราเอาเวอร์นี้ตั้งนานแล้วจ้า ตอนนี้แต่ละนางกำลังขมักเขม้นในการทำงานแต่ว่าเราก็ยังคง ขมักเขม้นในการ เต้นอบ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 ปะ Gangnam Stlye ต่อไป อบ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  Gangnam Stlye อบอบ เธอ Gangnam Stlye มีสามพี่น้อง เรามาดูเรามาดูเบื้องหลังการถ่ายทำของจิฟฟี่ด้วยแต่ว่าเราควรจะหยุดคลิปนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะไปต่อกับ Gangnam
รู้สึกว่าเสียงเขาเข้าจิฟฟี่อะ เข้าเยอะ
โชกะละ บ๊ายบาย